ถ้าคุณมีงบน้อยแต่อยากรวยไวนะครับ ต้องบอกเลยว่ามันเปรียบเหมือนคุณปั่นจักรยานแต่อยากเร็วเท่าเฟอร์รารี่นะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับฉะนั้นถ้าคุณมีงบน้อยสิ่งคุณจำเป็นต้องทำมากที่สุดเลยคือ หาความรู้ให้มากก่อน โอกาสความสำเร็จหรือความร่ำรวยจะเติบโตตามความรู้ที่คุณมี ถ้าคุณมีความรู้น้อย โอกาสรวยคุณก็จะน้อย แต่ถ้าคุณมีความรู้เยอะ โอกาสรวยคุณก็จะเยอะ และเงินทุนจะเป็นตัวคูณเพิ่มเข้าไป เงินทุนไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ความรู้ของคุณสำคัญที่สุด ถ้าคุณมีความรู้เยอะ ต่อให้คุณมีเงินน้อย คุณก็จะรวยได้ เปรียบเหมือนกับว่าถ้าคุณมีความสามารถในการบริหารเงินแค่ 1 ล้านบาท ต่อให้พระเจ้าให้เงินคุณมา 100 ล้านบาท เงินมันก็หมดไปอยู่ดี ฉะนั้นสิ่งสำคัญครับ ถ้าคุณมีงบน้อยหรืออยากรวยไวหรืออยากรวยเร็ว คุณคิดก่อนว่าคุณมีความรู้หรือมีความสามารถที่จะดูแลเงินได้มากแค่ไหน ถ้าคุณมีความรู้ความสามารถที่จะดูแลเงินได้มาก เดี๋ยวเงินมันจะมากขึ้นเองครับ ฉะนั้นถ้าคุณอยากรวยเร็วและรวยง่าย หาความรู้ให้มาก แล้วความรู้จะพาเงินมาหาคุณเองครับ อย่าเชื่อผมจงเชื่อกราฟครับ